ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน เรื่องโทษต่างๆเรียกว่าอบายมุขมีโทษ คำว่าอบายมุขคือ ปากทางแห่งความเสื่อม เสื่อมสุขภาพเสื่อมทรัพย์สินเสื่อมเสียชื่อเสียง เสื่อมอิสรภาพ เสื่อมมนุษยสมบัติ ไปสู่นรก ไปสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมันเสื่อมไปหมด พระองค์จึงตรัสเรื่องโทษของอบายมุข โทษของการเสพติดสิ่งมึนเมาสิ่งมึนเมาทุกชนิด ผู้ขายก็ผิดผู้เสพติดก็ได้รับโทษ แต่ที่ทั้งผู้ขายผิดผู้เสพติดได้รับโทษทั้งสองประเภทนี้มันก็เสพด้วยกัน ขอให้จำว่าผู้ขายก็ผิด ผู้เสพติดก็ได้รับโทษผู้เอื้ออำนวยประโยชน์ ก็ได้รับโทษไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ เป็นเครื่องเตือนใจ ให้คิดให้ทำว่า โทษของสิ่งเสพติดทุกอย่างนั้น ทรัพย์สินสิ้นเปลือง จ่ายไปสิ้นเปลือง ถ้าลองดูสิว่า อาหารมื้อหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถูกกว่ายาบ้า เอาข้าวผัดกระเพราข้าวผัดไข่ข้าวผัดกุ้งเนี่ย หนึ่งกล่องเนี่ย ไม่เกินถ้าราคาทั่วไปไม่เกินร้อยหนึ่ง ยาบ้าเม็ดละเท่าไหร่ สิ่งเสพติดทุกอย่างเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่ เสพสิ่งเสพติดนั้นมันแล้วแต่ระดับ ทรัพย์สินสิ้นเปลือง มีแต่เรื่องวิวาท วิวาทกับคนอื่นวิวาทกันเอง เห็นไหมมีทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องวิวาทด้วยอารมณ์ด้วยความยั้งขาดสติยั้งคิด ด้วยเรื่องเก่าๆด้วยการแบ่งปันผลประโยชน์ ซึ่งจะต้องแบ่งผลประโยชน์กัน พระที่สุวิวาทแล้วก็ฆาตกรรมกันเอง เกิดโรคาพาธเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย รวมทั้งอุบัติเหตุจากการเสพด้วย นักปราชญ์ต่อต้านไม่เป็นที่ชื่นชมของคนดี และเขาก็ต่อต้านกันทุกวัน หน้าด้านไร้ยางอาย คนสิ่งเสพสิ่งเสพติดหน้าด้านไร้ยางอายแม้กระทั่งไม่อาย แม้กระทั่งผิดกฎหมายฆ่าได้แม้กระทั่งพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไอ้นี้เรียกว่าหน้าด้าน ทำลายสติปัญญา สติปัญญาก็หมดไปเพราะยาเสพติด เพราะฉะนั้นพึงเห็นภัยของยาเสพติด ล่วงหน้าพึงกล่าวเตือนกันล่วงหน้าและพึงยกตัวอย่างล่วงหน้าอย่างนี้แล้ว ก็จะทำให้กลับมาคิดหรือไม่คิดจะทำ